สวัสดีครับวันนี้เรามาประกอบนะครับชั้นวางทีวีกันนะครับอ่ะโอเคนะครับเราจะเริ่มจากแผ่นด้านบนก่อนนะครับผมการสังเกตก็คือแผ่นด้านบนสุดนะครับจะเป็นแผ่นเรียบนะครับจะไม่มีรูใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะเราก็ทำการ ประกอบด้านนี้นะครับ เราจะทำการใช้ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ นะครับจะเป็นตัวนี้นะทำการใส่เข้าไปในรูนะครับ ในรูตรงนี้นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับพอเราทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำเสานะครับมาหมุน ใส่เข้าไป นะครับ อ่า เราก็หมุนให้พอตึงมือนะครับพอตึงมือนะโอเคนะครับแล้วเราก็พยายามนะครับพอเราหมุนตึงมือแล้วนะครับพยายามเอารูนะครับให้รูให้รูตรงกลางของของเสานะครับหันเข้าตัวชั้นนะครับทั้งหมดนะครับนี่จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับทั้งสองด้านเช่นเดียวกัน นะครับทั้งสองด้านเช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นะ ทำการใส่ทั้งสอง รูด้วยกันนะครับ ใช้ไขควงนะครับหมุนเข้าไป อ่ะพอเราได้แล้วนะครับเราก็จะนำแผ่นแผ่นกั้นนะครับแผ่นกั้นนะอ่ามาใส่นะครับ จะมาใส่ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่นะครับจะมี อาจจะมีตัวนี้เป็นกลมๆนะครับเพื่อที่จะล็อกกับน็อตตัวนี้เนาะเราก็ทำการใส่นะครับทำการใส่ เราจะสังเกตตัวนี้นะครับจะมีเว้าด้านล่างอยู่เนี่ยนะครับ อ่าจะมีเว้าด้านล่างอยู่นะครับให้ทำการ หันออกมา รูด้านล่างนะครับ อ่าทั้งสองอันเลยซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไป ใส่แล้วนะครับเราก็ทำการขัน นะครับ อ่าขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเค นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้แผ่นกลางนะครับแผ่นกลางนะครับเราจะสังเกตได้ว่าแผ่นกลางเนี่ยจะเล็กกว่า ทั่วไปนะครับจะมีขนาดแผ่นเล็กกว่าทางด้านบนและด้านล่าง นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้เนาะโอเค ต่อไปนะครับแผ่นกลาง เราก็จะทำการใส่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะเพื่อที่จะล็อกกับตัวแผ่นกั้นนะครับเราก็ทำการใส่เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนน่ะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง อ๋ออยู่นี่โอเค อ่าเราก็ทำการใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ใส่ทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ไขควง เวลาเราประกอบนะครับเราจะใช้ด้านหินอ่อนนะครับลงด้านล่างนะครับผมเพราะว่าแผ่นนี้จะเป็นแผ่นบนสุดนะครับ ก่อนที่เราจะประกบเข้าไปนะครับเราก็ใส่เหมือนกันใส่เหมือนเดิมกับด้านล่างตัวนี้เลยนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับเราก็สังเกต รูนะครับรูที่ตัวหัวน็อตนี้นะครับให้ตรงกับตัวด้านบนนี้นะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆก็จะมีนะครับจะมีหัวลูกศรนะครับหัวลูกศรตรงนี้นะครับก็คือให้หันชี้ไปทางรูนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ ประกบเข้าไปได้เลย อ้าว ผิดด้าน อ่า พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ใช้ไขควง นะครับ อ่า ขันเข้าไปเช่นกันนะครับ อ่าจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ น็อตตัวนี้นะครับน็อตเกลียวปล่อยตัวนี้เนาะนะครับขันติดนี่ด้านข้างนี้เลยนะครับทุกจุดเลยนะครับผมทั้งหมดแปดจุดด้วยกันนะครับ อ่าก็ใช้ไขควง ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับทั้งสี่ตัวทำเหมือนกันหมดนะครับผมแต่อันนี้ผมจะใช้เครื่องมือเครื่องมือช่วยนะครับเพื่อให้เร็ว ไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอจะนานนะครับ แต่ถ้าที่บ้านลูกค้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับก็ใช้ไขควงขันเข้าไปปกติได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะช่วย ให้เร็วขึ้นนะครับ ด้านฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นะครับเราก็ขันพอตึงมือพอนะครับ โอเค นะครับเสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็คือทำแบบด้านล่างเลยแผ่นบนนะครับผมก็คือจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ตัวล็อกนะครับใส่เข้าไปเหมือนกัน นะครับใส่ไปทีละสองตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มอีกที อ่า เราก็ทำการหมุนนะครับ พอตึงมือพอเนาะ โอเค เพราะว่ามันจะล็อกของมันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านบนนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ไปก่อนเลย อ่ะ โอเค ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไป แผ่นล่างสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นล่างสุดนะครับ เราอันนี้เราได้ทำการใส่ใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ อ่าเราก็ทำการประกบได้เลย ถูกฝั่งป่ะผิดฝั่ง อ่ะ อ่ะนะครับแล้วเราก็ทำการ ใช้ตัวนี้ขันเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้น็อตตัวนี้นะครับ อ่า น็อตตัวนี้เนาะนะครับร้อยตามรูลงไปได้เลยนะครับ เพื่อยึดกับตัวเสานะครับผม อ่า จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ ทำการขันไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็พอตึงพอตึงมือนะครับผม อ่า โอเค แต่เดี๋ยวอันนี้ผมใช้เครื่องมือช่วยเนาะ จะได้เร็ว อ่า โอเค อ่า ทั้งสี่ตัวเราก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับ เอาแค่พอตึงมือนะ อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกันลื่นนะครับ เราจะมีกันลื่นให้นะครับผม ก็ติดไว้ทั้งหมดสี่มุมด้วยกันนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าสะดวกนะครับผมว่าจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ อืม แข็งแรงทนทานนะครับผม นี่รับน้ำหนักได้นะครับผม ตามนี้ครับ ขอบคุณครับ